เอาเอาอย่างอื่นอย่างอื่นดีกว่า
อย่างอื่นอย่างอื่น
อยากดูแบบ ไอ้ไอ้เนี่ย
อะไร
ที่แบบมันไม่มีในเอเชียนเกมอ่ะ
ไม่มีเลย
แบบไม่มีแข่งในเอเชียนเกมอ่ะคืออย่างพวกซูโม่มีไหม
อ้าวซูโม่ญี่ปุ่นเขาส่งมาโชว์เฉยไม่ได้มาแข่งมาโชว์
เออกูถามหาอะไรมึงก็มีทุกอย่างเว้ย
ก็มีหมดนำมาทุกอย่าง
เออเอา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 มาเอามา
แต่เขาไม่ได้แข่งเหรียญชิงเหรียญกันนะ
เออเออ
เดิมพันด้วยชีวิตใครแพ้ทำโทษยังไงก็ได้
ฮะ
ใครแพ้ก็ให้ทำโทษยังไงก็ได้
ใครแพ้ทำโทษแล้วถ้าเกิดใครชนะ
ใครชนะก็ กลับบ้านไปไงมาโชว์เฉย
มาโชว์เฉย
เออ
แต่ถ้าเกิดใครแพ้เนี่ยเขายอมให้ทำโทษ
ทำอะไรก็ได้
เอออยากดูอยาก
อยากดูใช่ไหม
เออ
ขอเชิญซูโม่จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะซูโม่ เป็นกีฬาโชว์พิเศษไม่มีการแข่งขันในเอเชียนเกม นี่
อ๋อสวัสดีครับ อ๋อ หน้ามึงไปตกขาวจากที่ไหนมาเนี่ย ไอสัตว์จอนกูนึกว่ารองเท้าบูท ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นพูดได้ไหมญี่ปุ่น
อีบ่
แต่มึงพูดเหมือนเกาหลีเมื่อกี้เลยอะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไม่เหมือนหรอก โอเชียเตี้ยไรต่ำใจอ่ะ
เอานั่นจีนแล้วเนี่ย ญี่ปุ่น
อีบิกาโตอ่ะอ่าคาวาซากิอันซูซูกิแอนโตโยต้า โตโยต้าแอนคาวานิสสันแอนซูบารุ ตัว
ไม่ขี่
โน่ที่ว่า ตาซูบารุ
ซูบารุ
อ่า อ่า โอ้ยกูอึดอัดว่ะ
ก็พูดไปเรื่อยๆภาษาญี่ปุ่นเก่งไม่ใช่เหรอ
ฮะ
พูดไปเรื่อย
อาตีบายอ่ะ
ๆเอามาจีนอีกแล้วชิบหาย
อ่าซิโบ
จีน
ฮะ
มึงพูดจีนแล้ว
อันตายตามแม่เจ้าเธอลา ผู้พันเลี้ยงเฮามาผู้พ้นพาน้องใหญ่ อ้อยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเคยนั่นบ่แม่นซ้าย
พอสักสองแสง
เฉลิมพลมาละคำ พรศักดิ์พ่อมึงบอกนะ โอเคคุณชาวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอันนี้พูดไทยได้ไม่ต้องมาแปลพูดได้นิดๆหน่อยๆ
อ๋อคุยภาษาไทยได้นิดๆหน่อย
ๆพูดได้
คุยภาษาไทยได้
คุยได้ครับ
คุยได้นิดๆหน่อยๆแต่อย่าไปคุยใหญ่คุยโตนะรู้มา เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราคุยโอ้อวด ไม่ต้องไปคุยใหญ่คุยโต
อ่าผมไม่ค่อยใหญ่หรอกครับผมคุยเล็กๆครับ
อ๋อ
อ๋อ เขาว่าไง
คุยนิดหน่อยเขาบอกเขาพูดหน่อยเขาเขาพูดนิดเดียวเขาไม่พูดมากหรอก
อ๋อ
อ้าว แล้วตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยคอใหญ่ไหม คุยเรื่องใหญ่เรื่องโตไหม
ก็อยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยค่อยใหญ่ค่อยโต ค่อยธรรมดา
อ่ากูกูว่ามึงจะชัดแล้วไอชิบหายกูว่ามึงจะชัดแล้ว
ไอ้กูว่ามัน
มึงนำมาก่อนมึงจังไรมาก่อน
อ๋อนี่ชาวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วมีเขาแข่งกับใคร
แข่งกับญี่ปุ่นนี่แหละ
ญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นไหนอ่ะ
อ้าวอยู่ไหนวะ
ไหนอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยว
คู่ต่อสู้อยู่ไหนฮะอีกท่านหนึ่ง
อ๋อนี่นี่คนแรก
นี่คนแรก
อ๋อ
นี่ญี่ปุ่นท่านที่สอง เอามาโชว์ศิลปะประเทศเขาโดยเฉพาะ
เดี๋ยว
ทำไม
เออ
ไอ้ชิวะ บายก็จะมาอยู่มาพี่ มา
โอ้ย
ไอ้ตัวไอ้กูมา
เจ้าป่ะ เจ้า
อย่าห้าม
เจ้าป่ะฮะ
อย่า มามามาเอาก็กูมา
เจ้า เจ้า
มา
เจ้าป่ะเจ้าป่ะ
ไม่ไม่ต้องห้าม
เลยอยู่ซื่อๆตีล่ะ
โอ้โหชัดเป๊ะเลยญี่ปุ่นมึงอยู่ซื่อๆตีละ
ไม่ต้องห้ามวันนี้แค่มัน
โน่อยู่ซื่อๆกูยังว่าท่านให้ตีบักปอบมึงเอ้ย กูอึดอัดกูเต็มทีแล้วเนี่ยนะ
กูก็อึดอัดมึงภาษามึง
มึงก็อยู่ซื่อๆตีล่ะ มาสิแม่มึงเนี่ย
แม่กูไม่ชอบกินเป๊ปซี่
โอ้ยมึงฟังดีไปมึงก็ไม่ทะเลาะกับกูสิ
มึงจะ กูเป็นคนไม่ชอบหาเรื่องคนแต่กูมาใส่มัน
เดี๋ยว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 
มึงอย่าห้ามมึงอย่าห้าม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปั้มกันเดี๋ยวให้ปั้มกันอะไรวะมันจะวิ่งใส่กันอย่างเดียวเลยวะ
ๆอ๋อ โอ้ก็เขาทะเลาะกันมาก่อน
โอ้ยไม่เชื่อ
มันมวยปั้ม โอ้โหชนไม้ชนไม้
แตกเลย อันนี้ไม่ใช่ลิปสติกแล้วเลือดเลย เออไม่เป็นไรขอเบิกค่ายาด้วยนะไอเรือ
ฮะ
เบิกค่ายาด้วย
หูเป็นอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาชั้นเก้าแล้วหูอื้อทุกทีกู อ่า
อ่า
เดี๋ยวปั๊มกันถอดชุดก่อน
ถอดชุด
ใช่
ถอดชุด ถอดถอด โอ้โหเอามา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งฉันเก็บเอง
เก็บ มึงตกใจอะไร
แล้วเล่นกันแล้วทำไมนวมเนิมไม่เก็บกันฮะ
อ่า
ยังยัง
ไม่ไปเก็บกูเก็บเองไม่ต้องเสือก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่ง
ตูดมึงดากดำชิบหายเลย
อ้าวซูโม่เขาจะแต่งอย่างงี้
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยว
ช่วยว่ายุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้ปั้มกัน
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนี้ถอดชุดก่อน
เดี๋ยวให้ปั้มกัน
มันยืมตังกูไปมันไม่ใช้กูสักที
เดี๋ยวค่อยไปทวงกันทีหลัง
เออ
ไม่ได้ละมัดใส่
เดี๋ยว
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆกูร้อนกับมึงแล้วในไอ้เหือ
ใจเย็นใจเย็น
โอเคเย็ดคิงนิ่ง
โอ้โหเหยียดคิงนิ่ง
เอา
ถอดชุดถอดชุด
อยู่ถอดชุดเลยถอดถอดชุดเลย เดี๋ยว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 
ทำไม
มึงทำไมไม่สู้กับเขาอ่ะ มึงทำไมไม่สู้ล่ะ
มันมีปืน
ปืนที่อะไรมีดาบ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมามา
มา
ตูดตูดไม่ต้องกลัวโย
ให้มันเก็บ
มวย มวยปั้มมวยปั้มไม่มีมีดเก็บมีดไว้ มึงจะไปออกศึกที่ไหนล่ะเนี่ย
โอ้ มวยปั้ม
มวยปั้มไม่มีมีด
พร้อมหรือยัง
อ่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอ้า
เดี๋ยวนะญี่ปุ่นก็ต้องมีนักร้องมาร้องนักร้องจาก
ฮะ ฮะ
สงสัยอะไร นักร้องจากประเทศญี่ปุ่นเขามาร้องให้ญี่ปุ่นเนี่ย
มีนักร้องอีกแล้วอ่ะ
ก็นักร้องเขามาร้องให้ซูโม่ก่อนที่จะสู้กัน
เมื่อกี้มึงก็ร้องไปแล้วนะ
ก็นักร้องประเทศญี่ปุ่นเขามาร้องให้ทั้งคู่
อ๋อนักร้องญี่ปุ่น
นักร้องญี่ปุ่น
ขาวไหม
อ๋อญี่ปุ่นเขาคนขาวอยู่แล้ว
เออเอามาเอามา
อ่ะเขาเชิญนักร้องจากญี่ปุ่นฮะ มาร้องให้ซูโม่เขาสู้กัน นี่ เป็นไรเหรอ อ้าวมึงทำไมมาอย่างเงี้ย
ทำไมมาอย่างเงี้ย
ชุดมุดครับ
อ๋อชุดหมดครับ เออ
ญี่ปุ่น
อ๋อนักร้องชาวญี่ปุ่น
ชาวญี่ปุ่นเขาอยู่เมืองญี่ปุ่นเขาหนาวมาเมืองไทยเขาร้อน
อ๋อแล้วเขาไม่มีกองเชียร์เหรอสองคนเนี่ย
ก็เอากองเชียร์มี
ฮะ
ซูโม่ต้องมีกองเชียร์เยอะถึงสนุก
ไหนอ่ะ
อ่าเขาเชิญกองเชียร์เลยฮะกองเชียร์ ที่มาจากญี่ปุ่นด้วยกัน มากองเชียร์มา นี่กองเชียร์
เฮ้อ จูงลูกกอกออกมาด้วย
เอา
เอามามามา
อ่ะ
เอามาเชิญไอ้
อ่ะยืนยืนเรียงกันแล้วก็จะร้องเพลงชาติ
ยืนยืนเรียงแถวยืนเรียงแถวเขาจะร้องเพลงประจำตัวเขาแล้ว
อ่า
อ่ะเชิญเลยครับ อ๋อทำตามเขาทำตามเอามือเอามือขึ้นหน้าอกเอา
អូនអើយអូនអើយបងស្រឡាញ់អូនច្រើនជាងអូនស្អប់ពើមបងស្រណោះសំដីស្រីធ្លាប់សាសងថាមិនព្រមស្រឡាញ់បងអើយបងចង់ស្រឡាញ់ស្រីបងខំស្រឡាញ់បាន បងស្រឡាញ់តែកល្យានបងភ្លេចមិនបានមិនបានមិនបាន
โอ้ยกลับบ้านไป เพลงหาอะไรมีแต่มันบานมันบานเสลียกบงเสลียกบอยอยู่นะ
ภาษาญี่ปุ่นเขา
เฮ้ยญี่ปุ่นที่ไหนมึงจะมา ใส่อารมณ์ขนาดนั้นวะน่ะ อยากดูมันปั้มกันเลยอ่ะ
ปั้มซูโม่ปั้มอ่ะ
อ่ะ
ทำ
ซูโม่ปั้ม
ทำอะไรกัน
ใส่เหตุการณ์ก่อน
อ๋อเฮด
อ๋อมวยปั้มเนี่ยต้องมี head guard ด้วยเหรอ
มี head guard สิเดี๋ยวนี้เขามีแล้ว
มึงอย่าบอกนะว่ากางเกงในอีกอ่ะ
เกงในไม่เกี่ยวนั่นมันของนักมวยไทย
อ๋อเป็น head guard
head guard
อ๋อ
อ่าสวมไปแล้วฮะ
ไหนครับอ่ะใส่ใส่ head guard อันนักมวยอีซูป่ะยืนมองหันอ่ะ
อ่า อ่านี่ใส่ head guard
เออ
ทำไม่ค่อยดีแล้วปากมันเจ็บแตกไม่กี่นี่
เออดีไอ้นี่มีอะไรตลกตลกจะดี
เออแต่ค่าตัวก็ขึ้นขึ้นมั่งนะ เออ ไม่ใช่ร้อยห้าสิบตลอดเลยต้องเอามาอยู่ร้อยห้าสิบทุกทีเลย
อ่ามึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงอยู่กับกูปีหนึ่งมีเงินเก็บถึงพันสอง โอเคพร้อมที่จะปั๊ม
โอเค
มา
อ่า
หน้ามึงเฮี้ยมากเลยนะ อ้าว
อากองเชียร์ใครจะเชียร์ฝั่งไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวกองเชียร์มาเลย
อาอยู่คนละฝั่งอันนี้ไปอยู่ฝั่งโน้น
นักมวยมวยปั้ม เขาทำอะไรกันเนี่ย
อ่าเขามีไหว้ครูเขาเหมือนกัน
อ๋อ
คารวะกันก่อน
คารวะกัน อ๋อ อ๋อคารวะผู้ชมอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องคารวะกู อ้าว
อ่า
โหดาดานี่นี่ไอชิบหายนี่เฮ้ยไก่ชนแล้วไก่ชนแล้ว มึงปั้มกันเลยดิ โอนา
ซูโม่ซูโม่ปั๊ม
นามา กีนามูดาคาอิเมดา เป ชีบาสีมามาสีแม่เมืองราตา
เพลงญี่ปุ่นเพลงญี่ปุ่น
อีโดกาดา มาสีแม่เมืองอ่ะ
หยุดเถอะ ไม่ต้องร้องแล้วกูรู้แล้วว่าแม่กูชอบกินเป๊ปซี่ ย้ำจังเลยมึงไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูปั๊มเอง
อ้าวปั๊ม
อ้าวเอ้ยอะไรอะยาวอะยาวอะยาว
อ้าว นี่
ปั๊มโอ้โหโอ้โห
นี่คือซูโม่
โอ้โหโอ้
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันต้องร้องไม่ใช่มึง มันเป็นคนเจ็บ ปิดปิดหน่อยพร้อมแพรมออกแล้วไอ้ เอาปั๊มกันใหม่แยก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 ลุกขึ้นลุกขึ้น เอาปั๊มกันใหม่อีกทีนึงอ้าว เขาเขาบอกชกหรือเปล่าวะ
อันนั้นมันนักมวยไทย
เอาสู้กัน เดี๋ยวโอ้ปั๊มกันแล้วโอ้
เอ้ยไอ้ไอ้ยาวไอ้ยาวไอ้ยาว
ให้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมึงกัดนิ้วมึงเอง
โอ้โหมึงนี่ขยันจังนะ
เอา สู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวญี่ปุ่นนะเขามีแต่อึ้งปึกอย่างเงี้ยมึงจะย่องขึ้นบ้านใครเขาเนี่ย มึงดูดุดันดันหน่อยตึ้มตึบอย่างเงี้ย อ้าว ย่า
เอาเอา
เอาของกัน
อิสระ ละเอาปั๊บละ
ตูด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  ตูดมึงตูด ตูดตูดตูดปั๊ม
ท่านี้เขาเรียกว่าท่า headlock headlock
ตูดมึงเงื้องตูดเงื้องออก ปั๊มกันเอาเอ้ย
ปั๊มเข้าไป
เอ้ยใคร
เอาเลยไอ้ยาวไอ้ยาวไอ้ยาวสู้ตายไอ้
เอ้ย
เอา
ยาวสู้ตายไอ้ยาว
เอา
ตูดเอาเอาแล้วลงยังลงแล้ว
อะไร
ลงยังลง
ลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไร
ลง
บอกให้เอาตัวกูเข้าห้องน้ำมั่ง
มึงมึงปั๊ม งั้นมึงต้องออกใหม่มึงต้องอยู่ฝั่งนู้น
เออ
คุณต้องอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ อายุพยายามอย่าเอาตูดเขาออกข้างนอก เพราะว่ามันหลอกกับกล้องเดี๋ยวตากล้องคิดว่าเอาลูกมาเล่นเดี๋ยวโค้ดกล้องไปชิบหายไปป่วง อ้าว ว้า ปั๊มว้า
ปั๊มเลย
ว้า
เอา
ปั๊ม
เอา
ออกอีกแล้ว
ไอ้อะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปั๊ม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 
ไอ้ยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยก กูดูแล้วมันไม่ได้เอาตูดมึงออกหรอกมึงออกเอง มันเวียงเฮียอะไรมึงกระโดดใส่ย้อยย้อยเลยอ่ะ
แม่มึงนี่ชอบโชว์ยังของดีๆของมึงเนี่ย
เอาเอาไหม
เอามาเอามาเร็ว
ปั๊มกันเฮ้ย เดี๋ยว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  อยู่อยู่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจกสิ กฎกติกาของนักมวยญี่ปุ่นมวยปั้มญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดใครชนะได้อะไรนะ
อ้าวใครชนะก็ได้ตั๋วเครื่องบินกลับญี่ปุ่น
อ๋อไปสุราษฎร์ไม่เอานะพาไอ้เจมไปตกทีนึงแล้ว
เขาไปญี่ปุ่นประเทศเขา
เครื่องบิน
แล้วให้เที่ยวในเมืองไทยอีกเจ็ดวัน
เครื่องบินนี่ผมไม่อยากนั่งไม่ใช่ว่างงุ่นอย่างเงี้ยผมนั่งไม่เป็น
ทำไม
ผมไปเห็นคนไทย
เป็นไง
คนไทยด้วยกันแท้ๆนั่งเครื่องบินไปที่ ขอนแก่นกับผมไปลงขอนแก่นนั่งไปคิดดูคนไทยใจดำไหมเครื่องเครื่องบินมันไปติดก้อนเมฆผมลงเข็นอยู่คนเดียว
โอ้เป็น เออ ใจดำไง
ลงมาเข็นพอเครื่องบินไปก็ไปเลยทิ้งกูเฉยเลย มันกูตกลงมาหน้ากูเลยอยู่สภาพอย่างเงี้ย
โอ้โห มันติดอยู่ตรงไหนวะ
โย่ปั้มกันไหม
โอเคหายเหนื่อยแล้ว
ครับ
อ่ะมา
อ่ะ
อุ้ย เอ้ยจ้า อ้าวปั๊มปั๊มปั๊มลงแล้วลงแล้วนับหนึ่งสองสามแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แพ้แพ้แล้ว
ลงนับ
ชนะแล้ว
เฮ้ยไอเหลือ
ฮะ
มึงไม่ง่ายจังอะ
เอาก็ไม่รู้มันแขนมันพับแล้ว
นัก นักมวยเขามีนับถึงสิบบ้านมึงนับถึงสามแพ้แล้ว
มวยปั้มมวยก็เห็นอื้อบ้าดูบ้าเด้อหันตัว
เอาแล้วแต่มึงแล้วกัน
ไอ้นี่เขาไม่เรียกมวยปั้มเขาเรียกซูโม่ใช่ไหม
ซูโม่
อ๋อซูโม่ยูมึงแพ้แล้ว
แพ้แล้วกลับบ้าน
ยังไม่ได้กลับเพราะว่ากฎกติกาของนักมวยญี่ปุ่นถ้าเกิดคนชนะกลับบ้านได้ถ้าเกิดคนแพ้โดนทำโทษ
ทำยังไง
อ้าวมึงอย่ายืนอยู่เฉยๆยืนอยู่เอามือไขว้ไปข้างหลังอ้าวพวกเราจับไว้คุณโดนทำโทษ
จับไว้จับไว้
จับไว้อ้าวช่วยกันจับ
ทำโทษยังไง
ช่วยกันจับเราจะมีไอ้นี่ให้ อ่า บังกระโพก
เขาเรียกอะไรเรือ
บังกระโพก
ประทัดประทัด
ประทัดภาษาไทยเขาเรียกภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกบังกระโพก
กระโพงนะกลัวแถวบ้านมึงน่ะ
หรือว่ามึงจะเอาบังตะไล
บัง บังตะไลอ่ะมัดมัดไว้ ทำไม
มึงจะ จุดตรงไหน
ฮะ
มึงจะจุดตรงไหน
มึงเลือกเอาระหว่างตรงนี้กับรูจมูก
โอ้โหสำคัญสองทีเลย
เอาโอเคไม่เอาจมูกไม่เอาตรงนี้ก็ได้
เอาตรงไหน
เอารูหูเนี่ย เออเออเนี่ยไว้พอดีเลย
ลูก พด
อ่ะอ่ะอันอันอันเดียวก็พอมั่ง
เอาเอาจะ
อ่า
เอาโดนทำโทษโดนทำโทษอ่าเข้าไปนะลุง
มึงเอาสองอย่างเลยเหรอ
เอาอ๋อมีข้างเดียวกลัวไม่เท่เอาใส่สองข้างก็ได้ เออดูดีผู้ชายมีหนวด อ้าว
เดี๋ยวที่มึงเดี๋ยว
ฮะ
ที่มึงแย่ๆมานี่มันดังหรือเปล่า
เอา มึงไม่ต้องกลัว นี่ของปลอมทั้งนั้นมึงไม่ต้องกลัวหรอกของปลอมนี่เล่นให้คนดูเขาดูว่ามึงกล้าไง
อ๋อ
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นของปลอม
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยกูนอนหลับไม่หลับทั้งคืน
ทำไม
เมื่อคืนเนี่ยกูต้องมาทำไอเนี่ยเอาเอาไส้มันออก
อ๋อมึงเอาออกแล้ว
อ๋อ
เออมันไม่ดังหรอก
เออเออเออไม่ดังอะ
เอาเอาเอาไฟแช็กมา
ไฟไฟ
ดูเป็นความสามารถเฉพาะตัวหนูๆน้องๆอย่าจำเป็นเยี่ยงอย่าง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มึงเอาเอาเอาไส้ออกหรือยัง
มึงมั่นใจกูไหมล่ะ
คือไม่ค่อยมั่นใจมึง
เออนะมึงลองดูนะมันไม่ดังหรอกเพราะว่าเอาไส้มันออกหมดแล้ว
อ๋อ
มีแต่ตัวนี้เฉยๆ
อ๋อ
แบบตลกเขาเล่นกันไงมึง
อ๋อเอาไส้ออกแล้วเอาไส้ออกแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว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 
อะไรอีกล่ะ
มึงเอาออกมาอะไรเมื่อคืนมึงไปถ่ายเกมแก้จนไม่ใช่เหรอไอ้เรือ
ก็รู้แล้วก็เมื่อคืนอ่ะกูเอาไปด้วยเป็นไปไปด้วยแล้วกูไปทำด้วยเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าลองสักดอกกันก่อนดีกว่ามั้ง
เออ
ไม่ต้องลองหรอกเมื่อคืนเนี่ยกูไม่ได้หลับได้นอนมึงทำไม่ได้เหรอเพื่อคนดูเนี่ยเขาจะดูเนี่ย
เออนะกูลองก่อนดอกหนึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นยังไงแล้วกูค่อยให้จุดได้ไหม
เออ
ลองดอกเดียว
ไม่ต้องลองหรอกกูทำมาแล้วกูทำมาแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองก่อนดีกว่า
ฮะ
อ๋อ
ไม่มั่นใจลองแป๊บเดียวดอกเดียว
ลองลองลองก่อน
มึงทำมาแล้วนะ
ทำมาแล้ว
ถ้าเกิดว่า โอเคกูยอมแต่ค่าตัวอย่าลืมนะ
อ่ะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มหน่อยนะ
โอเค ของปลอมเชื่อกูเหอะกูทำมาแล้ว มึงกลัวทำไมล่ะน่ะ ทำไมอ่ะ
ในมึงบอกมึงทำแล้ว
ถ้าโอ้ยสงสัยไอ้นั้นกูไม่ได้ทำแต่ไอ้สามอันเนี่ยกูทำแน่นอน กูคงทำสามอันนี่แหละมันจะมีอันหนึ่งกูคัดออกไม่ถูกเมื่อกี้เนี่ย
มึงทำกี่อันแน่
มันทำแล้ว
ทำทำทำมาสามอันไอ้พวกนี้ของปลอมทั้งนั้นเอามา
สามอัน เออ
มึงไม่ต้องกลัวนะ อ้าว
แล้วมึงจะสั่นหาพ่อมึง มึงคนจุดนะไม่ใช่กู
มึงเป็นไรมึงไม่สบายหรือเปล่า
ไม่สั่น ไม่สั่นไม่สั่นหรอกเอา จุดก่อนเอาไม้ออก มึงจะดับทำเหี้ยอะไรล่ะ
กูไม่มั่นใจมึง
เออนะกูมั่นใจในตัวมึงนะ
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้นี่กูจะพูดยังไงอ่ะ
เอาเอาออกเอาออก
เอางี้ดีกว่าเพื่อความแน่ใจกูขอลองอีกดอกหนึ่งวะ
มึงไม่ต้องลองหรอกกูทำมาแล้ว
กูขอลองอีกดอกเดียวดอกเดียว มาเพื่อความแน่ใจ
เอาเอา
แหมไม่ต้องนั่งเสียวหรอกเจ๊
มึงมึงกลัวทำไมล่ะ
ไหนมึงบอกว่ามึงทำมาแล้ว
เอ๊ะกูทำกี่อันวะสองอันนี่แหละมันมีสอง
นี่ว่าสองตีนนี่สอง
สองอันสองอันใช่แล้วแหละแสดงว่าไอ้อยู่ใบหูเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าซาวเสียงดีกว่าท่านผู้ชมครับอยากให้ผมเอาไปแย่หูคุณเหลือเฟือไหมครับ ถ้าเกิดว่าแย่ตบมือเลยครับ
โอ้โห
แฮ่ รักๆกูทั้งนั้นเลย
บอกแล้วเวรกรรมนะมันมีจริง
แต่มันก็ต้องลองก่อนของมึงก่อน
ไม่ไม่ไม่กูทำมากับมือเลยเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยทั้งคืนเลยกูทำอยู่คนเดียวเนี่ย แต่อันนี้ของมึงอ่ะไม่แน่นอนแต่ของกูนี่กูทำมาแน่นอนเลยกูทำมาให้มึงโดยเฉพาะ
อย่าเลยเมื่อคืนมึงไปดูหนัง
ไม่ได้ดูกูดูแต่หนังในห้อง
เดี๋ยวมึงไปดูหนังที่แสงเทียนลาม่ามา
อ่า
อ๋อทำทำ
เออ
มึงไม่ต้องกลัวมันมันทำมาแล้ว
เดี๋ยว
เอ้ยกูทำมาแล้ว
มึงทำมาเหี้ย มึงจะซุกหาพ่อมึงเลยนะ มึงมัน
อ่ะ
ไอ้ไอ้แบงค์มัน
อ่ะ
กู
นะ
กู
กูทำมากับมือเมื่อคืนไม่ได้หลับทั้งคืนเลยกูเอาไส้ออกหมดแล้ว
มาทางนี้ชาวคณะมาทางนี้
จะมารวมหาพ่อมึง
ทำไม อ้าว มึงให้มันอยู่คนเดียวแหละเด่นๆดิไอ้หมูมาทางนี้ให้มันอยู่คนเดียวมันจะได้เด่น
อ่ะอ่ะอ่ะจุดเลยจุดเลย จุดละกูจะจุดละมึงอยู่เฉย
มึง
กูทำมาแล้วมึงไม่ต้องกลัว
คนคนดูเขาเดี๋ยวสิมึงถามกูก่อนสิกูพร้อมหรือยังนะ
อ่านะถ้าเกิดมึงเป็นอะไรไปนะคนอย่างกูนะไม่ทิ้งมึงอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามึงตายไปอะไรไปกูก็ขอโทษมึงแล้วกัน
มึงพูดง่ายนะเนี่ยเอามึงดีกว่า
เอาเอ้ยไม่ต้องหรอกมึงแหละดีแล้ว
ไม่เอากูไม่อยากเป็นบุญคุณต่อมึงให้กูขอโทษมึงดีกว่า
ไม่ ไม่ต้องหรอกท่านผู้ชมเขาชอบมึง เขาซาว
ไม่มีไม่
เขาซาวเสียงอ่ะถ้าเกิดอยากให้จุดตบมือหน่อยครับ เห็นไหม
อืมฮ่าสมน้ำหน้าไม่มีสักแปะ
ไม่มีสักแปะไงเขาตบกันเกลียวไปหมดอายุเฉยๆนะไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มะเขือมึงเดี๋ยวดูก่อนสิให้กูพร้อมก่อน
มึงก็ตั้งหลักสิมึงก็คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้
มึงจะให้แล้วมึงจะจุดทำหาอะไรมึงจะให้กูนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วอ่ะ
กูทำมากามือ
เดี๋ยวให้กูพร้อมก่อน
มึงใจเย็นๆไว้
กูตายไปแล้วมึงว่ายังไงไอ้แบงค์
ตายไปกูก็ยึดคณะสิ กู
ไอ้สัตว์ยังไม่ได้เข้าที่เลยแม่งจะยึดแล้วไอ้
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ย มึงมึงจะตีหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย โอ้ยมาเด้อขวัญเฮ้ย ไอ้เหี้ยหมา มึงจะตีทำหาเลยล่ะ เฮ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย แก้วคน นี่มึงจะกลัวทำหาอะไร
อ่ะเหลือเอ้ยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ เออเดี๋ยวกูเป็นอะไรไปกูก็ขอโทษมึงแล้วกัน
แบงเดี๋ยวเดี๋ยว มึง
นะมึงอย่าขยับพับ
มึงมึงเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิให้กูทำใจก่อน
มึงจะปลุกพระทำไม
แม่งมึงอย่าตีอีกนะมึงกองอะ
นะชั่วโมงนี้พระเพื่อก็ช่วยมึงไม่ได้แล้วแหละ
โอ้ย คนดูเขาทำไมชอบกูจังวะ เดี๋ยว ไอ้ไอ้สัสไอ้เหี้ย กูกู คอกู
มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
คอคอกู
คออะไรกูยังไม่ได้จุด
ฮะ
กูจะจุดที่ไหนแล้วกูวิ่งหนีไปก่อนมึงอีก ใครแกล้ง ใครแกล้งกันมาลูก
เอา
ใครจุดวะ
ใครใครจุด
มึงดูได้ใช่กูหรือเปล่าเนี่ย
มึง
เอาเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้แตกไม่ได้ระเบิด
กูยังไม่ได้จุด
ไอ้กูไม่เท่าไหร่หรอกมึงดูอีนั่นสินะ
เหมือนลิงไม่จะพาลูกหนีอะ
ลงมา
ลงมาสามเณรเจ้าอาวาสให้อภัยแล้ว
มานี่มึงลงมานี่มึงไม่ต้องกลัวหรอกโอ้โหอีนั่นเกาะเป็นปิงเลยมึง มานี่มึงลงมาก่อน โอ้ยมึงเล่นอะไรหน้าสิวหน้าขวัญน่ะนะ กูยิ่งเป็นโรคหัวใจอยู่ลักษณะมึงไม่น่ากลัวเลยนั่นน่ะนะ เดี๋ยวไอ้มึงไม่เท่าไหร่หรอกอีนี่ลงมา ฮะ
มันว่าอะไรเหลือ
เนี่ย ที่มันพูดมาก็มีเหตุผล
เหตุผล
มึงรู้เหรอ
ฮะ
มึงรู้เหรอ
กูเดาเอา แล้วกูเนี่ยไอ้ของคอกูแล้วใครมันจุดวะ ฮะ
ใครใคร
แล้ว ไอ้นี่เฮ้ยมึงจุดใช่ไหม มึงจุดใช่ไหม
ใครจดไปกี้นะใครจด
กู
อ่ะแล้วมึงมึงทำไมไม่วิ่งหนีเหมือนเขาอ่ะ
คุณหนีไม่ทัน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูไม่เล่นแล้ว
อ่ะเอาเก็บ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 อ่ะอ่ะ
เก็บเก็บเก็บไม่ดีอย่า
เอาไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เอออย่าไปเล่นแล้วเด็กจะจำแบบอย่าง
อย่าอย่าไปเล่น
เนี่ยแบบเนี้ยไปจุดจุดถ้าเกิดไปจุดไม่ดีไฟไหม้ได้ง่ายๆนะเนี่ย
ใช่ที่มินบุรีก็ไหม้ไปทั้งโรงงาน
อ่าเพราะฉะนั้นนี่อย่าเอาไปเล่นกันเลยนอกจากมีเทศกาลทางการเขาให้ให้จุดอะไรอย่างเงี้ยค่อยจุดกัน
อย่าเล่นให้เยอะ ใช่ใช่
หน้ามึงไปตกใจรถฐานที่ไหนมาอมนานไหมล่ะบุหรี่อ่ะ
อ่ะ อ่ะพอม้วนนี้เราคงอยู่แค่นี้
เอาไว้แค่นี้นะครับไว้ม้วนหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับ
อ่า